โค้ดที่แท้จริงก็คือ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ ช่อง nonpop70 TV OK วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man the Strongest ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมก็เป็นโค้ดที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมจะแจกก็วิธีใส่โค้ดนะครับผมคลิกเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้เลยกันแล้วกันนะอยู่ตรงนี้ครับผม เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ครับผม ตรงคำว่าโค้ดรางวัลนะครับ กดเข้าไปเลย และใส่โค้ดตามผมนะครับผม โค้ดก็คือ SOS 223ไม่ใช่ครับผมผมล้อเล่นโอ้โหมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ โค้ดที่แท้จริงก็คือ 2 0พิมพ์ผิด 2 0 2 0 0 1 6อ้าวเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ 2 0 2 0 0 6 1 6นี่คือโค้ดที่แท้จริงนะครับ เมื่อเรากดยืนยันเราจะได้อะไรไปดูกัน กดยืนยันไปเลย มาแล้วครับผมยินดีด้วยนะครับผมที่ได้รับนะครับผมเพชร100 เม็ดนะครับผมอ๋อมีตั๋วด้วยนะครับ ตั๋วอัญเชิญทั่วไปนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราต้องไปเปิดตั๋วกันสักหน่อยแล้วกัน กดตรงอัญเชิญนะครับผมพาไปเปิดตั๋วกันสักหน่อย นี่เลยอัญเชิญ มาดูสิครับว่าเราจะได้ของแรอะไรบ้าง เอาไว้ว่าเราจะเปิดแบบฟรีก่อนหนึ่งครั้งดูซิถ้าตัวระดับ SSR มานี่รู้สึกว่าตัวที่อยากได้นี่จะเป็นแบบไอตัววัคซีนแมนก็อยากได้อยู่นะไออาชูล่าคาบุโตะก็อยากได้เป็นพวกตัวร้ายมากกว่า คือพวกฮีโร่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละ ตอนนี้คือว่า ID หลักผมก็มีฮีโร่อยู่นะครับผม ส่วน ID รองอยากได้แบบพวกปีศาจพวกตัวร้ายนะครับ เรามาลองเปิดกันแบบฟรีกันก่อนหนึ่งครั้ง
ヒーロータンクトップブラックホール参上。
โอเค ได้ Tank Top Black Hole มานะครับผม เป็นตัวระดับ R นะครับผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาเปิด10ครั้งดูว่าจะได้อะไร ตัวแรกมาก็ N แล้วนะครับ ตัวแรกมาก็คือไม่คุ้มแล้วนะครับผม ไปตัวต่อไป ตัว2มาคล้ายๆกันเลย ได้ตัว N เหมือนเดิมนะครับผม ไป
ヒーロータンクトップタイガー参上。
ได้ระดับ R อีก ขอสีม่วงสักตัวสีม่วงอ่ะ SR SR อยากได้ SR มากเลย
俺はバリカスタムよろしく Z マーク2 様だ。
โอ้โหสีฟ้า ระดับ R อีกแล้ว
あいつ結構強い方じゃなかったっけ？
โอ้โหระดับ N คือมีแต่ระดับนี้ให้กูหมดเลยเหรอ เอามาเรื่อยๆเลยอ่ะกู N หมดเลยก็ได้ ตัวสุดท้ายจะได้อะไร อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะ ฟึบ
よし、我々は全力で応援だ。
โอเค มีแต่เกลือล้วนๆเลยนะครับผม ทั้งหมด10ตัวนะครับผม เกลือหมดเลยนะครับผม ไม่มีตัวอะไรดีเลยนะครับผม ก็นะครับสำหรับการแจกโค้ดในวันนี้นะครับผม ก็เป็นโค้ดที่3แล้ว ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe หรือจะกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ